ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิยายเสียง Yuri แม่สาวอันธพาลหวานใจยัยมาเฟีย ตอนที่ 13 14 15 เธอต้องจูบฉัน ให้ฉันก่อน ยัยตัวดี คุณไปตรวจงานมาเสร็จแล้วเหรอ ไหนบอกว่าวันนี้จะเสร็จค่ำๆนิรดาจำต้องหันไปคุยกับเขาและจงใจที่จะเปลี่ยนเรื่อง เวลานี้ที่ล็อบบี้มีเพียงเธอกับเขาอยู่ตามลำพัง เธอไม่เห็นอันวาโรกับทาน และเมื่อเขาไม่ยอมเอ่ยอะไรออกมาเอาแต่ยืนจ้องหน้าเธอนิ่ง นิรดาก็เลยทำเฉยไฉถามหาลูกน้องของเขาต่อ แล้วลูกน้องของคุณล่ะ คุณอันวาโรกับคุณทานไปไหน กลับไปแล้ว เขาเอ่ยบอกเสียงราบเรียบ ซึ่งขัดกับแววตาที่ค่อนข้างดุก่อนจะดึงข้อมือของเธอให้ลุกขึ้นและเดินตามเขาออกไปนิรดารู้ได้ทันทีว่าเขาจะพาเธอกลับไปที่ห้องพัก แต่เธอก็ไม่กล้าขัดขืนเขาเพราะรู้ว่าเขากำลังไม่พอใจเธออย่างหนัก นิโครกำลังทำตัวเหมือนทะเลที่นิ่งสงบก่อนพายุจะมาเยือน นิรดาต้องเอามือเกาะขอบประตูเอาไว้เมื่อถูกเขาดึงเข้าห้อง นิโครก็เลยยกร่างเธอขึ้นอุ้มจนตัวลอยหญิงสาวหวีดร้องออกมาสุดเสียงด้วยความตกใจ กรี๊ด กลัวเหรอ เขาก้มลงมาถามชิดใบหูนิรดาเหงื่อแตกพลั่กไม่กล้าตอบ เธอรับรู้ได้เลยว่ามือของตัวเองนั้นเย็นเฉียบเมื่อถูกเขาพามาวางลงที่เตียงก่อนจะออกคำสั่ง นอนลงไป คุณจะจูบฉันเหรอ นิรดาเอ่ยเสียงอึกอักนิโครไม่ตอบนอกจากขึงตาดุใส่เธอก็เลยต้องทิ้งตัวลงนอนราบไปกับเตียงหัวใจมันสั่นเล็กๆเมื่อร่างสูงของนิโครเดินไปปิดประตูแล้วกดล็อกอย่างแน่นหนาเป็นสัญญาณบอกเธอว่าคืนนี้เขาจะไม่ไปไหนอีกแล้ว และเมื่อเขาหันกลับมานิรดาก็ถึงกับตาโตเมื่อสาวลูกครึ่งเริ่มปลดกระดุมเสื้อของตัวเองออกและไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเพราะเมื่อเสื้อหลุดออกไปแล้วเขาก็หันไปจัดการกับกางเกงของตัวเองต่อหญิงสาวถึงกับหลับตาปีเพราะไม่กล้ามองเรือนร่างของเขาถึงแม้ว่าเขาจะยังคงเหลือชุดชั้นในติดกายเอาไว้ก็ตาม นิรดายังไม่ทันได้ถามเลยว่าแค่จูบเธอทำไมเขาถึงต้องถอดเสื้อผ้าก็ต้องสะดุ้งโหยงลืมตาโพลงเมื่อร่างสูงขึ้นมาทาบทับเธอเอาไว้ทั้งตัวเธอกล้ามองแค่ใบหน้าของเขาเท่านั้นแล้วก็ต้องตัวแข็งทื่อเมื่อรู้สึกเหมือนมีอะไรมาดุนดันอยู่ที่หน้าท้อง นี่เขามีเจ้านั่นเหมือนกับเพื่อนของเขาอย่างที่เด็กๆในผับของป้าเธอเคยเล่าให้ฟังงั้นหรอ นิรดาเพียงแค่รู้สึกตกใจแต่ไม่ได้แปลกใจเพราะเธอเคยได้ยินบรรดาสาวๆที่เคยร่วมเตียงกับเพื่อนของเขามาเล่าให้ฟังเป็นประจำจึงทำให้เธอไม่ได้แปลกใจอะไรนักที่เขาจะมีเจ้าสิ่งนั้นเหมือนกับผู้ชาย ถ้าจะจูบฉันไปใส่เสื้อผ้าก่อนได้ไหมคะ เวลาจะขอร้องเขานิรดาก็มักจะเสียงอ่อนเสียงหวาน นิโครไม่ได้คล้อยตามนอกจากส่งรอยยิ้มเยาะออกมา ใครบอกว่าฉันจะจูบเธอ คืนนี้เธอต้องจูบฉันต่างหาก อะไรนะคะ นิรดาถึงกับกลืนน้ำลายไม่ลงคอ ลองเขาได้ถอดเสื้อผ้าออกหมดทั้งตัวแบบนี้ คงจะไม่ใช่ให้เธอจูบปากอย่างเดียวเป็นแน่ ผู้หญิงคนนี้ช่างร้ายกาจเสียจริง จูบฉันเดี๋ยวนี้นิรดา อุ๊ย นิรดาทำท่าจะปฏิเสธ แต่ก็ไม่ทันจะได้เอ่ยอะไรออกมาด้วยซ้ำริมฝีปากร้อนๆของนิโครก็ประกบลงมาอย่างรวดเร็ว จนเธอแทบจะตั้งตัวไม่ทัน และดูเหมือนว่าเขาจะหงุดหงิดเอามากๆกับความล่าช้าของเธอ สาวลูกครึ่งจึงจูบเอาจูบเอาราวกับลงทัณฑ์ เล่นเอานิรดาถึงกับสั่นสะท้านไปทั้งตัว นิรดาเพิ่งได้รู้จักร่างกายของตัวเองอย่างถ่องแท้ก็ตอนนี้ ไม่ใช่เพียงแค่สัมผัสที่แผ่วเบาจากเขาที่สามารถปลุกเร้าเธอได้ แต่การกระทำที่เร่าร้อนและดุดันยังปลุกแรงปรารถนาในกายเธอให้ตื่นขึ้นมาได้อีกด้วย และมันก็เป็นความจริงที่น่ากลัว เพราะเธอไม่สามารถควบคุมร่างกายของตัวเองได้อีกเลย เสียงครางลึกเล็ดลอดออกมาใต้จุมพิต เมื่อลิ้นร้อนๆนั้นซอกซอนเข้ามาควานหาความหวานในโพรงปากนุ่ม นิรดาแทบไม่เชื่อหูว่าจะเป็นเสียงของตัวเอง บทเล้าโลมคราวก่อนที่ติดแน่นอยู่ในความรู้สึกเริ่มประเดประดังเข้ามาอีก มือเรียวแตะที่กระดุมเสื้อก่อนจะปลดมันออกเหมือนกับว่านิโครจะไม่รอคอยให้เธอจูบเขาอีกแล้ว ลมหายใจร้อนเผาของเขารินรดที่ข้างแก้มเมื่อเขาถอนริมฝีปากออกแล้วหลากไหลอยู่แถวๆนั้นก่อนจะเคลื่อนตามลงสู่ลำคอระหง นิรดาถึงกับสะดุ้งเล็กๆเมื่อความร้อนชื้นจากริมฝีปากและลิ้นของเขาแตะแต้มลงตรงชีพจร หญิงสาวรู้ว่าหัวใจของตัวเองนั้นเต้นแรงขึ้นจนน่ากลัวว่าเขาจะได้ยินและเมื่อนิโครขบเม้มลงตรงนั้นเธอก็ต้องหลุดเสียงครางออกมา อะ เธอทำผิดต่อฉันนะนิรดา น้ำเสียงของนิโครแหบพร่าบ่งบอกถึงอารมณ์ปรารถนาในกายของเขาที่เริ่มจะปะทุขึ้นรุนแรงได้เป็นอย่างดีและไม่ต้องถามนิรดาก็รู้ตัวดีว่าตนผิดอะไรแต่เขาเองก็ผิดก่อนไม่ใช่หรือไงที่ซื้อตัวเธอมาทั้งๆที่เธอไม่เต็มใจ แต่ฉันไม่เต็มใจฉันไม่อยากอยู่กับคุณ ถึงตอนนี้เธอจะปฏิเสธก็ยากแล้วล่ะนิรดา นิโครเงยหน้าขึ้นมองเธอมือข้างหนึ่งอ้อมไปด้านหลังเพื่อปลดตะขอบา คุณฉัน นิรดาเสียงสั่นถึงกับพูดไม่ออกแขนของนิโครหายดีแล้วเธอจิกปลายเล็บลงไปสุดแรงแต่เขาก็ไม่มีทีท่าว่าจะสะทกสะท้าน คุณ กายสาวบิดส่ายร้อนรนแต่ไม่มีสักคำที่จะบอกให้เขาหยุดหรือต่อให้เธอห้ามนิโครก็ไม่ทำตามเพราะไม่รู้ว่าวันนี้เขาตั้งใจอะไรเอาไว้บ้างเพื่อจะตอบแทนความผิดครั้งนี้ของเธอ ริมฝีปากและลิ้นของเขาไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น อย่าคิดหนีอีกถ้าไม่อยากเจอดี เฮ้อ นิรดาทำเสียงในลำคอยิ่งเขาพูดแบบนี้ก็ยิ่งเหมือนกับเป็นการบอกเธอว่าให้หนีไปไกลๆและเธอก็จะทำแบบนั้นแน่เพียงแค่เธอจะไม่พูดมันออกมาเท่านั้น คืออะไร เปล่าฉันง่วงแล้วปล่อยฉันสักที นิโครหรี่ตามองเล็กน้อยแต่ไม่ทันจะได้ค้นหาความจริงจากแววตาสีน้ำตาลคู่นั้นหญิงสาวก็ปิดเปลือกตาลงแล้วเธอก็ได้เห็นหยาดน้ำใสๆที่ไหลรินออกมาที่หางตาเล่นเอาคนที่วางท่าดุดันเมื่อครู่นี้ถึงกับใจหาย สาวลูกครึ่งจึงต้องก้มลงจูบซับดวงตากลมโตที่ปิดสนิทลงนั้นอย่างแผ่วเบาก่อนจะยอมปล่อยให้นิรดาได้นอนหลับสบายๆด้วยการเลื่อนกายลงจากร่างบาง เมื่อถูกปล่อยให้เป็นอิสระนิรดาก็พลิกกายหันหลังให้นิโครทันทีทั้งที่ใจจริงแล้วเธออยากจะลุกหนีออกไปจากตรงนี้ แต่รอก่อนเถอะตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาของเธอ ตลอดทั้งคืนนิรดาหลับไม่ลงเลยสักนิดเธอได้แต่รอเวลาว่าเมื่อไหร่ที่คนข้างกายจะหลับสนิทแต่นอกจากเขาจะไม่ยอมหลับแล้วเขายังลุกไปหาเสื้อผ้ามาสวมให้กับเธออีกด้วยเมื่ออากาศเริ่มเย็นลงและลมด้านนอกก็เริ่มพัดแรงขึ้นเหมือนฝนกำลังจะตก นิรดารับรู้ว่าเขาเข้ามากอดทางด้านหลังก่อนจะซุกใบหน้าลงที่กลุ่มผมของเธอแล้วเขาก็นิ่งเงียบไปจนกระทั่งลมหายใจอุ่นร้อนที่รินรดแถวๆซอกคอนั้นเริ่มเข้าออกอย่างสม่ำเสมอ เธอจึงพลิกตัวกลับไปจ้องมองเขาแล้วก็พบว่าเขายังคงนอนนิ่งไม่มีท่าทีไหวติงเธอจึงลอบถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก นิโครหลับสนิทไปแล้วนิรดาจึงค่อยๆย่องลงจากเตียงก่อนหันไปหยิบเอาเสื้อสูทของเขาที่พาดอยู่ตรงเก้าอี้มุมห้องมาสวมทับเสื้อผ้าที่เขาใส่ไว้ให้ก่อนหน้านี้อีกชั้นหนึ่งเพื่อให้พอทนรับกับสายฝนที่ตอนนี้มันได้เทกระหน่ำลงมาแล้ว แต่ต่อให้สายฝนจะสาดซัดลงมาสักแค่ไหนมันก็คงไม่น่ากลัวเท่ากับการที่เธอจะต้องอยู่กับเขานิรดารู้ดีว่าหลังจากนี้เธอคงไม่ต่างจากนางบำเรอหรือเครื่องบำบัดความใคร่ของเขาที่พอเขาต้องการเมื่อไหร่เธอก็คงขัดเขาไม่ได้และที่น่าเจ็บใจหนักก็ตรงนี้เธอรู้ตัวเองว่าเธอต่อต้านเขาไม่ได้เลย ร่างบอบบางเคลื่อนตัวอย่างช้าๆไปที่ประตูนิรดาปลดล็อกบานประตูนั้นอย่างแผ่วเบาก่อนจะเปิดออกไปด้านนอกสายฝนเทกระหน่ำลงมาไม่ขาดสายแต่เธอก็ตัดสินใจวิ่งฝ่ามันออกไปหญิงสาวไม่รู้ว่าจะไปทางไหนและไม่รู้ว่าจะสามารถพึ่งใครได้บ้างเพราะจากเหตุการณ์เมื่อตอนบ่ายแก่ๆที่ผ่านมานั้นก็บ่งบอกกับเธอได้เป็นอย่างดีแล้วว่าพนักงานทุกคนในรีสอร์ทนี้ตั้งแต่ระดับสูงจนถึงระดับล่างต่างก็เป็นคนของเขาทั้งสิ้น แล้วเราจะไปทางไหน นิรดายืนคว้างอยู่ท่ามกลางสายฝนที่เริ่มจะหนาเม็ดขึ้นเรื่อยๆจนแทบมองไม่เห็นอะไรเลยเธอไม่รู้ว่าจะหนีไปทางไหนถ้าเธอหนีออกไปทางด้านหน้าก็กลัวว่าจะพบเข้ากับผู้คนมากมายที่เธอรู้ว่าพวกเขาเหล่านั้นไว้ใจไม่ได้ สุดท้ายเธอจึงเลือกหนีออกทางด้านหลังที่เป็นป่ารกทึบ นิรดายอมเสี่ยงเพื่อให้ตัวเองหลุดพ้นจากเขาอันตรายเบื้องหน้าสำหรับเธอตอนนี้จึงดูน่ากลัวน้อยกว่าการที่จะต้องย้อนกลับไปและเธอก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเพราะขณะที่กำลังออกเดินเข้าสู่ป่าเสียงร้องตะโกนไล่หลังก็ดังขึ้นพร้อมกับดวงไฟที่สาดส่อง นิรดา นิรดาใจหายวาบเธอรู้ได้ในทันทีว่าเสียงนั้นเป็นเสียงของใครนิโครไม่ได้หลับเขาหลอกเธอว่าหลับไม่อย่างนั้นเขาคงตามเธอมาไม่ทันแน่และเพราะกลัวว่าจะหนีไม่พ้นนิรดาจึงรีบออกวิ่งฝ่าต้นไม้น้อยใหญ่ยังไม่รู้ทิศทางเธอวิ่งเหมือนคนเสียสติที่กำลังเตลิดเข้าป่าแต่เสียงเรียกจากนิโครก็ยังดังตามมาติดๆนิรดาหยุดเดี๋ยวนี้นะนิรดา กรีด นิรดากรีดร้องออกมาด้วยความตกใจเมื่อพลัดตกลงมาในบ่อโคลนที่มันค่อยๆดูดกลืนร่างกายเธอลงไปลึกเรื่อยๆหญิงสาวหวาดกลัวสุดหัวใจคิดว่าอาจจะต้องเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่นี่แน่ๆแต่แล้วมือหนึ่งก็ยื่นลงมาพร้อมกับแสงไฟที่สาดมากระทบใบหน้าจนเธอต้องหรี่ตาหลบทั้งเม็ดฝนและแสงไฟ แล้วเสียงเรียกจากเขาก็ดังขึ้น นิรดา คุณนิโคร นี่คงจะเป็นครั้งแรกที่นิรดาดีใจเมื่อได้พบกับเขาเธอดีใจที่หนีไม่รอดมันช่างเป็นความรู้สึกที่แตกต่างจากก่อนหน้านี้ลิบลับ ส่งมือมาฉันจะดึงเธอขึ้น ฉันเจ็บข้อเท้าแล้วโคลนมันก็ดูดฉันลงไปด้วย พอได้ยินเสียงของเขาความกลัวก็ค่อยๆลดลงนิรดามีสติมากขึ้นพอที่จะสำรวจความเจ็บปวดและสิ่งรอบข้างที่เกิดขึ้นกับร่างกายของตัวเอง อดทนหน่อยไม่อย่างนั้นเธออาจจะถูกโคลนดูดลงไปเรื่อยๆจนถึงตายได้นะ ไม่นะคุณอย่าทิ้งฉันนะ นิรดาร้องออกไปเสียงหลงยอมยื่นมือออกไปจับมือของเขาเอาไว้แน่น และเธอคงจะตัวเบากว่าเขามากนิโครจึงสามารถดึงเธอขึ้นจากบ่อโคลนได้อย่างไม่ยากเย็นนัก จากนั้นเขาก็สาดไฟฉายมาที่ขาทั้งสองข้างของเธอก่อนจะรูดเช็ดเอาโคลนที่เปรอะเปื้อนตรงนั้นออกแล้วก็ได้เห็นว่าข้อเท้าข้างหนึ่งบวมแดงเขาสบถออกมาในลำคอเป็นภาษาสเปน บ้าจริง นิรดาเงียบกริบเธอไม่กล้าเอ่ยหรือแม้แต่พูดอะไรสักคำและคงจะนั่งอยู่ข้างบ่อโคลนนั้นอีกนานถ้าหากว่าเขาจะไม่ดึงเธอขึ้น แล้วเธอก็ต้องร้องโอดโอยเพราะความเจ็บปวดที่ข้อเท้า โอ๊ย สร้างแต่เรื่องยีตัวดี คราวนี้นิโครพูดเป็นภาษาไทยชัดแจ๋วก่อนจะแบกหญิงสาวขึ้นหลังแล้วส่องไฟฉายให้นิรดาถือเพื่อช่วยส่องนำทางแต่เพราะไม่รู้ว่าหญิงสาววิ่งมาไกลมากเท่าไหร่แล้วบวกกับไม่ใช่คนในพื้นที่สาวลูกครึ่งจึงตัดสินใจหาที่หลบฝนดีกว่าจะต้องเดินวกไปวนมาอยู่ที่เก่าเพราะหลงป่า ซอกหินที่ยื่นออกมาคล้ายปากถ้ำมีขนาดกว้างพอที่คนสองคนจะเข้าไปหลบอยู่ได้ ถูกพบไม่ไกลจากตรงนั้นนัก นิโครจึงค่อยๆพาร่างบางเดินเข้าไปหลบฝนที่ด้านใน พอมาถึงก็วางร่างบางลง และดันเข้าไปด้านใน ก่อนที่ตัวเองจะเข้าไปประกบเอาไว้ นิโครไม่ได้กลัวว่านิรดาจะหนี แต่เธอกลัวว่าหญิงสาวจะล้มลงไปซะมากกว่า แล้วนิรดาก็ล้มลงจริงๆ แต่ก่อนที่จะล้มลงไปกองกับพื้น นิโครก็คว้าตัวเธอเอาไว้เสียก่อน เขาพิงอยู่ที่กำแพงหิน ขณะดึงเธอลงไปนั่งชิดในอ้อมกอดของเขา เนื้อตัวของเธอและเขายังคงเปียกโชกด้วยกันทั้งคู่ จึงไม่มีวิธีใดที่จะทำได้มากกว่าการนั่งกอดกันเอาไว้เพื่อคลายความหนาว เพราะถ้าหากจะให้ถอดเสื้อผ้าออกก็คงจะไม่ดีนัก เนื่องจากสายฝนยังคงสาดเข้ามาเป็นระยะ นั่นจึงมีค่าไม่ต่างกัน